บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน EP นี้ เรื่องราวของอัลกุรอาน ที่จะเป็นข้อเตือนสติ แก่บรรดาผู้ยำเกรง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน สุเราะห์อัลฮักกะฮ์ อายะห์ที่ 48 อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอินนะฮูละตัซกิเราะตุลลิลมุตตะกีน ความหมาย และแท้จริงอัลกุรอานนั้น เป็นข้อเตือนสติแก่บรรดาผู้ยำเกรง ฉะนั้นให้อัลกุรอาน เป็นข้อเตือนสติ ของเราทุกๆท่าน ด้วยการอ่าน ทำความเข้าใจ และนำมาใช้ ในชีวิตประจำวัน ตลอดการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ สำหรับ EP นี้ เตือนฉันไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์